สวัสดีครับ พวกผมนะครับจะมานำเสนอมินิโปรเจกต์ของวิชา Electrical Engineering Mathematics นะครับ ก็คือมินิโปรเจกต์ของเราจะหาความถี่ของสปริงและหาค่าความถี่ของวงจร RLC ครับผม มาแนะนำตัวกันก่อนนะครับ ผมนายกันติภัชเสริมโสภณ เลขนักศึกษานะครับ รหัสนักศึกษาคือ 65010066 ครับ
ส่วนผมนะครับนายตนุภัทร รัชตวิทย์นะครับเลขประจำตัวนักศึกษา 65010345 ครับผม
ครับผม นี่ครับ อาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ศาสตราจารย์ดร.ปราโมทย์วาดเขียนครับผม
การทดลองที่หนึ่งนะครับการหาค่าความถี่ของสปริงนะครับ
ไปเลย
นี่คืออุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองนะครับก็จะมีขวดน้ำและสปริงนะครับ ออสซิโลสโคปแล้วก็ DC Power Supply ครับ
ครับผม
protoboard แล้วก็สุดท้ายเลยคือไดโอดและตัวต้านทานขนาด 200 และ 2,200 โอห์มครับผม
ครับผม แล้วก็มีเครื่องชั่งเลยครับ นี่ครับผม
นี่คือภาพการวัด <coughs> ขนาดของสปริงทั้งก่อนยืดและหลังยืดนะครับ แล้วก็วัด
ชั่งน้ำหนัก
ขนาด ชั่งน้ำหนักครับผม
ครับผม
อุปกรณ์ในการแล้วนี่ก็คือภาพการทดลองนะครับก็
นี่เราก็จะโชว์อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ
ใช่
นี่ก็มีออสซิโลสโคปแล้วก็ power supply ตรงนี้ฮะ
ครับผม
นี่ก็คือเป็นวิดีโอของการที่เราตอนที่เราทดลองกันนะครับ
ตอนที่เราทดลองใช่ครับ
จะได้กราฟไซน์สุดสวยงามของเรามา
หลักการนะครับก็คือ1เลยหาค่าความถี่ของสปริงนะครับ F เท่ากับ K delta X นะครับ
หาค่าคงที่ก่อน
โดยที่ F เท่ากับ mg นะครับแล้วเราเอาไปแทนในสูตรเราจะได้ mg เท่ากับ K delta x ย้ายสมการเราจะได้เป็น K เท่ากับ mg ส่วน delta x นะครับ2เลยคือหาค่าความถี่เชิงมุมนะครับหรือว่าโอเมก้าโอเมก้าหาได้จากสูตรโอเมก้าเท่ากับ root k ส่วน m นะครับและสุดท้ายเลยคือหาค่าความถี่สปริงจากการคำนวณนะครับคือ F เท่ากับโอเมก้าที่เราได้จากเมื่อกี้ส่วนด้วย2พายครับผม
ไป
ต่อไปนะครับกฎของฮุกนะครับก็ K เท่ากับ F เท่ากับ K delta x นะครับโดยที่ F เท่ากับ mg เราก็แทนเข้าไปในสมการแล้วเราแทนค่าที่เราวัดได้จากขวดน้ำก็คือ300 กรัมนะครับคูณด้วย g ก็คือ 9.8 นะครับเท่ากับ k คูณ delta x ที่เราคำนวณมาคือหลังยืดลบก่อนยืดนะครับก็จะเป็น 0.157 นะครับเราจะได้ k เท่ากับ 18.726 นะครับหน่วยในนิวตันต่อนิวตัน per เมตรครับผม
อืม
ต่อไปนะครับคือการแก้สมการด้วย undetermined นะครับ หาความถี่จาก differential equation นะครับ เราจะได้สมการเป็นรูปนี้นะครับ
นี่
แล้ว ต่อไปเลยคือการจัดรูปสมการให้เป็นรูปสากลนะครับ โดยที่เราจะรู้ว่า xt เท่ากับ k คูณ e กำลัง mt นะครับ เราแก้สมการไปเราจะได้ ค่า m ที่ ค่า m 2 2ตัวนะครับ จะเป็นบวกลบโอเมก้า j นะครับ หลังจากนั้น เราก็ หลังจากนั้นคือ xt เท่ากับ k 1คูณ e กำลัง m 1 t บวก k 2คูณ e กำลัง m 2 t จากสมการนะครับ ก็คือ แทนค่าโอเมก้าเท่ากับ 7.9 ที่เราหาได้จากเมื่อกี้ลงไปนะครับ จะได้เป็นรูปสมการ r นะครับ ทำการ take initial นะครับ เท่ากับ delta x ก็คือ 0.157 นะครับ เราแก้แล้วเราทำการแก้สมการเราจะได้เป็น k เท่ากับ 0.157 ลบ k 2เป็นสมการที่ 1 ครับ แล้วเราทำการ take initial ต่อครับจะเท่ากับ 0 จากสมการ
โอ้
r นะครับ เราจะได้เป็นสมการ 2 นี่ครับ แล้วคือนำสมการ 2นำสมการ 1 เนี่ย ไปแทนใน 2 หรือ 2 ไปแทนใน 1 ก็ได้ครับ เราจะได้ค่า k ตัวใดตัวหนึ่งมานะครับ ซึ่งในกรณีที่ผมได้ค่า k 1มาจะเท่ากับ 0.07852 นะครับ เราต้องการหาค่า k 2เราก็เอาไปแทนในสมการ 1 เราจะได้ค่า k 2นะครับ <coughs> ซึ่งผมให้ค่าประมาณเท่ากับ 0.079 นะครับ แทนในสมการ r นะครับ จะได้เป็นรูปสมการดังนี้นะครับ
หนึ่ง
แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนเป็น cos นะครับ ก็ตามสูตรเท่าก็จากสูตร cos เซตาเท่ากับ e กำลัง j ซีตาบวก e กำลังลบ j ซีตาส่วน2นะครับ
ครับผม
เปลี่ยนเป็นรูป โดยสมการสุดท้ายที่เราได้นะครับ จะเท่ากับ xt เท่ากับ 1.58 cos 7.5 t นะครับ
7.9ครับ
7.9 ครับ
ครับผม ก็ต่อมานะครับเป็นการทดลองที่ 2 คือ RLC Parallel Circuit นะครับ
ครับผม
ก็รูปอันนี้คือรูปการทดลองครับ คือเราจะใช้ เนี่ยครับ oscilloscope แล้วก็จะมีเครื่อง
ออสซิลโสโคป
gen นะครับ gen สัญญาณ แต่ว่าอันนี้เราใช้เป็น โน้ตบุ๊ก gen สัญญาณเข้าไปแทนนะครับ แล้วก็จะมีตัวแปลงเป็นสัญญาณออกมา
ใช่ครับผม
ต่อกับวงจรที่มี RLC ครับ ต่อกันเป็นแบบขนาน
ขนาน
ครับผม ก็อันนี้คือสมการแล้วก็การคำนวณครับ ก็คือหลักการก็คือเราก็ใช้
KCL
KVL เอ้ย
KVL
KCL ในการแบบแปลงกระแสอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จะได้สมการทั้ง 4 ตัวนี้มานะครับ แล้วก็แทนสมการ 2 3 4 นะครับ ลงในสมการที่ 1 นะครับ ก็จะได้รูปแบบนี้มา แล้วเราก็ Diff นะครับ diff ทั้งสมการจะได้รูปนี้ปึ๊บเราหาร c เพื่อให้มันเป็นจัดรูปครับให้มันเป็น universal ให้มันเป็นรูปสากล แล้วพอเราแปลงได้แล้วเนี่ย เราก็จะแทนเนี่ยครับค่า R ของเรา ซึ่ง R ของเราในขณะนี้ก็คือขนาด 100 โอห์ม C เราจะใช้ขนาด 1 ไมโครฟารัดนะครับ แล้วก็ L ใช้ 1 มิลลิเฮนรี่นะครับผม แทนลงไปในสมการที่ 5 เลย นี่ครับ เราจะได้รูปนี้ปึ๊บ แล้วเราก็แปลงไป แล้วก็ใช้ Laplace transform นะครับ เพื่อแปลงให้มันอยู่ในเทอมของ S นะครับ นี่ แล้วก็หา VZS ซึ่งหาออกมาเนี่ย เราก็จะได้รูปนี้ครับผม แล้วเราก็นำไปหา P1 แล้วก็ P2 นะครับ โดยใช้เนี่ยครับ สูตรแยกตัวประกอบ เอ้ยไม่ใช่ สูตรอันนี้นะครับ เอาว่าสูตรนี้ครับ แล้วก็จะได้ P1 และ P2 ออกมาครับ ซึ่งเป็นบวกลบก็จะได้2ค่าอยู่แล้ว ไป การนี้ครับ พอเราได้สมการ R มาแล้วนะครับ นี่ครับ VZS ก็คือสมการปึ๊บ R แล้วก็ใช้ partial fraction ออกมา ก็จะนำไปหา A ครับ หา A โดยนำตัวที่เราได้มานะครับ คูณกับสมการ R ของเรา และให้ S เนี่ยเท่ากับค่านี้ครับผม ที่คำนวณออกมาจากตัวนี้ครับ ตัวข้างบน แล้วเราก็แทนเลยครับ นี่แทนออกมา ก็จะได้ A เท่ากับลบ J ส่วนรูท39 ครับ แล้วก็หา B นะครับ โดยเหมือนเดิมนะครับ แค่เปลี่ยนแค่เครื่องหมายตรงกลางอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันได้2ค่าแล้วก็ต้องใช้ค่าทั้ง2อันนะครับ อันนี้ก็ใช้ P2 ไป พอเราได้อันนี้ออกมา เราก็แปลงกลับมานะครับ ให้อยู่ในรูปของสัญญาณไซน์ให้อยู่ในรูปของไซน์นะครับ เราก็จะได้ค่านี้ออกมา ซึ่งพอแปลงกลับมาเนี่ย เราก็จะได้โอเมก้ามาด้วย แล้วโอเมก้าเนี่ยเราสามารถเอามานำมาหาความถี่จากสูตรโอเมก้าเท่ากับ2 พาย f เนี่ยครับ ซึ่ง f เล็กนี่ของเราก็คือความถี่ เราก็ได้เอาโอเมก้ามาแทนนะครับ ส่วน2พายก็จะได้ 4,969.6 เฮิรตซ์นะครับ ซึ่งแล้วค่าของเราเนี่ยก็คือ 1 ส่วน f นะครับ ก็คือได้ 201.22 ไมโครครับ ซึ่งที่เราทำการทดลองไปเนี่ย เราได้กราฟมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เราได้ช่วงมาเท่านี้ก็คือ 0.4 นะครับ แล้วมาคูณกับขนาดของช่องนะครับ นี่ก็จะได้ t เท่ากับ 200 ไมโครครับ แล้วก็เอา t เนี่ยมาหาความถี่อีกทีนึง ก็คือจะได้ 1 ส่วน 200 คูณ 10กำลังลบ 6 ก็จะได้ 5,000 เฮิรตซ์ครับ แล้วเมื่อเราหา error นะครับ ก็คือเราเอาหา error นี่คือเราเอาค่าของที่เราคำนวณมาลบกับค่าของการทดลองของเรานะครับ ส่วนด้วยค่าคำนวณคูณ 100 นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 0.61% ครับผม ในสำหรับค่าของความถี่ แล้วค่าของคาบเนี่ยเราก็จะคิดเหมือนกันครับ ก็จะได้คาบ error อยู่ที่ 0.606% ครับผม ก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับที่รับชมการนำเสนอของพวกเรา
นะครับ
ขอบคุณครับ